สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้ผมก็จะมารีวิว Celerio รุ่น จี เอ็กซ์ ครับ ราคา สามแสนเก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นนะครับ มีจำนวนจำกัดครับ เฉพาะภายในเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับผมสำหรับการที่จะเอามาให้ชมจะเป็นสีเทาครับ มีการติดตั้งชุดตัดสเกิร์ตรอบคันครับ ติดตั้งไฟตัดหมอก มีการทำเบาะหนังภายในด้วยนะครับ นอกจากนี้ก็จะมีการติดตั้งเซ็นเซอร์ถอยแล้วก็กล้องถอยหลังเพิ่มเติมไปให้กับลูกค้าด้วยนะครับสำหรับคันนี้ลูกค้าก็ติดตามมาจากช่องทางออนไลน์ครับ ลูกค้าอยู่ที่จังหวัดนครราชสีมานะครับผมก็จะมีการคุยรายละเอียดผ่านช่องทางออนไลน์นะครับ เป็นเพจ Facebook นะครับ แล้วก็ลูกค้าก็จองผ่านบัญชีบริษัทนะครับ เป็นการจองออนไลน์ครับ แล้วก็ส่งเบอร์ติดต่อที่อยู่ปัจจุบันมาให้ผมนะครับ ผมก็จะนัดเจ้าหน้าที่นะครับให้ไปเซ็นเอกสารให้กับลูกค้านะครับ ถึงบ้านเลยนะครับ หรือว่าสถานที่ที่ลูกค้าสะดวกนะครับ ลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดนะครับ ไม่ต้องกังวลนะครับ เพราะว่ามีเจ้าหน้าที่วิ่งเซ็นเอกสารให้อยู่แล้วนะครับ ประจำจังหวัดของลูกค้านะครับ ผมก็ได้ทั่วประเทศเลยนะครับก็เดี๋ยวผมจะพาไปชมนะครับว่ารถที่ตกแต่งออกมาแล้วนะครับ หน้าตาจะเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวไปชมพร้อมๆกันเลยนะครับผม ครับผมก็สำหรับคันนี้นะครับจะเป็น Celerio รุ่น จี เอ็กซ์ ครับสีเทา มาพร้อมกับเครื่องยนต์เบนซินครับขนาด หนึ่งพัน ซีซี หกสิบแปด แรงม้า รองรับน้ำมันเบนซิน เก้าหนึ่งเก้าห้า แล้วก็ อี ยี่สิบ นะครับ ก็สำหรับคันนี้นะครับจะมีการติดตั้งชุดแต่งสเกิร์ตรอบคันครับ เป็นชุดแต่งจาก Santo เป็นรุ่น V สอง นะครับผม นอกจากนี้นะครับก็จะมีการติดตั้งไฟตัดหมอกเพิ่มเติมไปให้กับลูกค้าด้วยนะครับผม ก็ใช้งานคู่กับไฟหน้าก็มีความสวยงามมากยิ่งขึ้นนะครับ ติดเพื่อความสวยงามก็ได้นะครับ บางคนอาจจะติดเพื่อความสวยงามนะครับ แล้วก็สำหรับสเกิร์ตนะครับก็จะมี มาด้วยกันทั้งหมด ห้า ชิ้นนะครับ จะมีในส่วนของสเกิร์ตด้านหน้า สเกิร์ตด้านข้าง สองฝั่ง แล้วก็สเกิร์ตด้านหลัง แล้วก็สปอยเลอร์ครับ สเกิร์ตรุ่นนี้จะไม่มีคิ้วซุ้มล้อนะครับ ตัวสเกิร์ตจะมีการทำสีที่เป็นสีเดียวกับตัวรถครับ ในส่วนของสเกิร์ตบริเวณด้านหลังนะครับ ก็จะมีลักษณะเป็นแบบท่อคู่ครับ ตัวท่อจะเป็นสีแบบโครเมียมครับ มีทั้งหมดสี่ท่อนะครับผม สปอยเลอร์ก็จะมีมาให้นะครับ สปอยเลอร์ก็จะทำสีเดียวกับตัวรถมาให้เลยนะครับผม ก็จะมีความสวยงามครับในส่วนของเซ็นเซอร์ถอยหลังผมก็มีการติดตั้งเพิ่มเติมไปให้กับลูกค้านะครับ แล้วก็มีการติดตั้งกล้องถอยให้กับลูกค้าด้วยนะครับ ใช้งานคู่กันครับ ก็ทำให้ลูกค้าถอยจอดได้อย่างมั่นใจมากยิ่งขึ้นนะครับผม แล้วก็เดี๋ยวเรามาชมในส่วนของบริเวณภายในนะครับผม ในส่วนของภายในนะครับ ก็จะทำเบาะหนังนะครับ เป็นสีน้ำตาลครับ โดยตัวแบบของเบาะหนังนะครับ ลูกค้าก็สามารถเลือกได้นะครับ ว่าจะทำเป็นแบบไหนนะครับ ผมก็มีแบบไว้ให้กับลูกค้าได้เลือกนะครับ แล้วก็สีเบาะหนังก็มีให้เลือกเหมือนกันนะครับหรือว่าถ้าลูกค้ามีแบบของเบาะหนังที่ชอบก็สามารถส่งมาให้ผมจัดทำตามที่ลูกค้าต้องการได้นะครับผม ก็สำหรับคันนี้ก็จะประมาณนี้ครับ ในส่วนของ Celerio รุ่นท็อปนะครับ สามารถเย็บหนังนะครับ ติดไปที่แผงข้างประตูสองฝั่งด้านหน้าได้นะครับ เพราะว่าแผงข้างประตูของ Celerio รุ่นท็อปสองฝั่งด้านหน้านะครับ จะเป็น มีผ้าอยู่นะครับ ตรงที่จุดจุดที่เป็นผ้านะครับ เราสามารถเย็บหนังติดเข้าไปได้ครับ แต่ว่าถ้าเป็นพลาสติกก็จะเย็บไม่ได้นะครับ เหมือนสองฝั่งด้านหลังประตูนะครับ ก็จะเย็บไม่ได้ครับผม สำหรับคันนี้นะครับ Celerio ก็จะมาพร้อมกับจอสัมผัสขนาด เจ็ด นิ้วครับ รองรับการเชื่อมต่อ Apple CarPlay แล้วก็ Android Auto ด้วยนะครับ โดยการเชื่อมต่อนะครับ เราจะเราจะต้องเสียบสาย ยู เอส บี กับโทรศัพท์ไปที่ตัวจอนะครับ ช่อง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 เสียบของตัวจอนะครับผม ก็จะประมาณนี้ครับ กล้องถอยนะครับ เวลาเราใช้งานก็จะขึ้นมาแสดงภาพที่จอ เจ็ด นิ้วของรถเลยนะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคันนี้นะครับ ลูกค้าก็ติดตามมาจากช่องทางออนไลน์นะครับผมลูกค้าอยู่ที่จังหวัดนครราชสีมาครับ ผมก็คุยรายละเอียดกับลูกค้าทางช่องทางออนไลน์หมดเลยนะครับ แล้วก็วันส่งมอบรถนะครับ ผมก็ไปส่งมอบให้กับลูกค้าถึงบ้านเลยนะครับผมก็จะบริการให้ฟรีนะครับผมกรณีที่ขึ้นรถสไลด์นะครับ จะมีการคิดค่าใช้จ่ายตามระยะทางนะครับผม แต่ว่าถ้าขับไปส่งก็จะส่งให้ฟรีนะครับผม ก็สำหรับการรีวิวของรถคันนี้ก็จะจบไว้ประมาณนี้นะครับสำหรับลูกค้าที่สนใจนะครับ สามารถติดต่อเข้ามาหาผมได้เลยนะครับ ผมจะอยู่ที่ Suzuki BNT สาขาอำเภอพนัสนิคมจังหวัดชลบุรีนะครับผมถ้าลูกค้าเข้ามานะครับ แนะนำให้นัดผมล่วงหน้าด้วยนะครับ แล้วก็มาแล้วจะได้เจอกันนะครับผมจะได้ไม่พลาดนะครับโปรโมชั่นของแถมดีๆนะครับผมก็ Suzuki Chonburi by Garfield เซกาฟิลเท่านั้นนะครับผม
สำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจออกรถซูซูกิทุกรุ่นก็สามารถติดต่อเข้ามาหาผมได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สาม เก้า สาม หก สาม เก้า สาม ศูนย์ ครับ เบอร์นี้ก็สามารถแอดไลน์ได้ครับ หรือว่าจะติดต่อไปที่ Facebook Suzuki Chonburi by Garfield ครับ ผมก็มีบริการจองรถออนไลน์ส่งรถฟรีแล้วก็ไฟแนนซ์วิ่งเซ็นเอกสารถึงที่ครับ หากลูกค้าอยากแต่งรถแบบไหนอยากใช้เงินออกรถประมาณเท่าไหร่อยากผ่อนประมาณเท่าไหร่ก็สามารถติดต่อมา ให้ผมจะทำใบเสนอราคา ให้ตรงกับความต้องการของลูกค้าได้เลยนะครับ ยังไงสนใจก็ติดต่อเข้ามาพูดคุยกันได้นะครับผม ผมก็จะอยู่ที่สาขา BNT อำเภอพนัสนิคม จังหวัดชลบุรีเท่านั้นนะครับ Suzuki Chonburi by Garfield เซลกาฟิลเท่านั้นนะครับ รบกวนฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของผมด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ